สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาทำผัดปลาดุกครับ ก่อนอื่นเฮาก็สิทอดปลาดุกก่อนให้กรอบๆครับพี่น้องนี่ ส่วนนี้ทอดไปแล้วครับพี่น้อง ทอดปลาดุกกรอบๆวันนี้เราจะทำผัดเผ็ดปลาดุกใส่มะเขือครับ นี่ทอดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่มะเขือเตรียมไว้ผัดใส่เครื่องแกงลงไปใส่มะเขือลงไปครับพี่น้อง ซูมเข้ามาหน่อยกล้องซูมเข้ามาหน่อยได้แซ่บบ่ครับพี่น้องมาเด้อสุขุสุขคนครับผม มาแซ่บๆนำกันครับวันนี้ผัดมะเขือให้สุกก่อนผัดมะเขือให้สุกก่อนใส่เครื่องแกงปลาดุกใส่เตรียมไว้จานเรียบร้อยผัดเสร็จเราก็จะเทลงไปใส่ที่ปลาดุกเราทอดกรอบๆไว้นะครับปลาดุกทอดเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ก็มะเขือได้ที่แล้วครับนี่สุกได้ที่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนี่น่าทานไหมครับใส่ใบมะกรูดลงไปหอมๆราดข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ มาเด้อสุขุทุกคนครับวันนี้เสนอเมนูผัดเผ็ดปลาดุกครับทุกคน มาแซ่บๆนำกันครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเรียบร้อยครับตักใส่ถาดให้เรียบร้อยราดปลาดุกที่เราทอดกรอบไว้เลยครับขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อ
อะไรไม่